โพยเข้าดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงแบบครบสุดๆมา นี่คือทางเข้านะคะ เดินเข้ามาตื้อตรงนี้คือปราสาทเนาะ ปราสาทของฮ่องกงเขาเพิ่งทำใหม่นะคะ เป็นปราสาทที่รวมเจ้าหญิงทุกๆองค์อยู่ในนั้น ไปหาหินหาโลโก้ของเจ้าหญิงที่รวมอยู่บนนั้นได้เลย ถ้าเกิดว่านอนโรงแรมดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ จะมี สาม ที่ ราคาไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แต่ทั้ง สาม โรงแรมไม่สามารถเดินเข้า park ได้ แต่ว่านั่ง bus เข้าไปได้ โรงแรมที่ฮ่องกงเนี่ยสามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้เยอะมากนะคะ เพิ่มอุปกรณ์แต่งห้องได้ มีปิกนิกใต้ดวงดาว ใน Hong Kong Disneyland Hotel มีบุฟเฟ่อาหารเย็นที่อร่อยมากเป็น character dining ตอนเช้าก็เป็น character แต่ว่าตอนเย็นมันอร่อยแล้วมันเวอร์มากเป็นไลน์บุฟเฟ่เหมือนโรงแรมเลยทุกคนมีซีฟู้ด ส่วน Explorer Lodge เนี่ยจะคล้ายๆกับ feel โรงแรม Animal Kingdom ที่ Disney World เลย เป็นธีมซาฟารี ส่วน Hollywood จะมีความเป็น Quick Service หน่อยนะคะ ตอนกลางคืนจะเป็นโรงแรมเดียวที่มีมาม่าลากออกมาขายตอนกลางคืนงงมากแต่ดีมากเหมาะสมอ่ะไปที่ park กันต่อที่พูดถึงโรงแรม เพราะว่าถ้าได้แบบจองโรงแรมเนี่ยเราจะได้เข้า park ก่อนชาวบ้านเขา ข้อดีก็คือเราสามารถปูดไปที่ Frozen ก่อนได้เลย แล้วเราก็เล่น Frozen Ever After โคตรดี ยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วไปฮ่องกงไม่เล่น Frozen Ever After ก็คือเหมือนไปไม่ถึง ในนั้นจะมี roller coaster ชื่อ Ogen Sliding Sleigh ใช่ไหม มันเร็วมากทุกคน ถ้ารอนานไม่ต้องรอ มันเร็วเกินไป มันแบบไม่ถึงสองนาทีอะแต่มีหนึ่งสิ่งที่อยากให้ทุกคนไป ก็คือใน Frozen จะมีสิ่งที่เรียกว่า Playhouse in the Wood ค่ะ แอนนาเอลซ่าจะลงมาเดินเล่นลวดลายกับเราเลยเล่า storytelling ใกล้ชิดกับ character ที่สุดเท่าที่โชนโชนหนึ่งจะทำได้แหละ แต่ว่าต้องจองนะคะ ก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไปเล่น e Frozen Ever After แล้วระหว่างเล่นอ่ะ ก็คือกด Standby Pass ได้คิวกี่โมงก็เข้าไปตอนนั้นนะจ๊ะ จากนั้นเดินมา Toy Story Land แนะนำให้เล่นไวกิ้งถ้าชอบเสียว เพราะไวกิ้งเขาเลิศเลย Slinky Dog ที่ฮ่องกงข้ามได้ข้าม มันแบบมันเบเบมาก ต่อไปเดินสวนมาอีกที่ Mystic Point อันนี้เป็นเครื่องเล่นบ้านผีสิงของฮ่องกงที่unique มีแค่ที่ฮ่องกงเท่านั้น อยากให้เล่นบ้านผีสิง เพราะว่ามันเป็นที่เดียวที่มันไม่กุ๊กกู เพราะว่าเขาทำมาเพื่อแบบเคารพความนับถือบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วของคนจีนนะทุกคน ซึ่งมันเลิศมากเลยนะธีมมันจะเป็นกลายเป็นเข้าบ้านที่สะสมของเก่าแทน ซึ่งเออน่ารัก ต่อไปต้องเล่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเครื่องเล่น Grizzly เป็น roller coaster ที่วนว่าแบบไม่เท่า Mount Everest ถ้าใครเคยไป Disney World เล่น Mountain Everest มันจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่มันเบากว่าเยอะมาก ซึ่งพอมันเบาลงวุ้นว่ามันเหมาะกับคนที่แบบชอบเล่น roller coaster ที่แบบอีกนิดเดียวจะแบบวู้เกินไปแบบไม่ไหวอ่ะ อันนี้มันเป็นความกลางๆที่ไม่รุนแรงเกินแต่สนุกมาก มีถอยหลังนะคะ ส่วนตัวเราไม่ได้ชอบอะไรใน Adventureland เป็นพิเศษเลยอะเรารู้สึกว่าเออเดินผ่านก็สวยดี แต่ว่าไม่ได้ชอบสไตล์ Jungle Cruise ที่นั่งล่องเรือแล้วก็ให้เขาเล่าไปเรื่อยๆรู้สึกว่าข้ามได้ ทีนี้เราหมุนเลยเราไป Tomorrowland เลย ไปเล่น Hyperspace Mountain ตรงนี้กลมๆขาวๆนี้ feel เดียวกับ แอล เอ เลยนะคะ